พอดีแฟนผัดผัดหมี่ใต้อะครับ
โอ้
เอามาฝากพี่ตาครับ
โอ้ เป็นคนใต้เหรอ
แฟนคนใต้ครับ
เหรอคะ อยู่ที่ไหน
กำลังขายของอยู่ตรงเนี้ยครับ
ขายของอยู่เหรออยู่ตรงไหนอ่ะ
ครับผม ขายส้มโออยู่ตรงนี้ครับพี่
ขายส้มโอเหรอ
ครับพอดีให้พี่รัฐชิมแล้วพี่รัฐบอกว่าโอเคเออเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาฝากพี่ตาด้วย
โอ้โห ไม่ต้องให้พี่รักชิมหรอก
ครับ
การชิมเอามาให้ก็นึกถึงก็อร่อยแล้ว
ดีใจพี่ดีใจที่ได้เจอตัวเป็นๆเห็นแต่ใน
อ้าว
YouTube
เหรอ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะ
ครับ
ค่ะขอบคุณนะ
ขออนุญาต
อ่า
อืม
ครับ
พี่เอก
หนึ่ง สอง สาม
แฟนแฟนขายของตรงเนี้ยครับพี่
ขายขายส้มใช่ไหม
ใช่ครับขายส้มโอ
เดี๋ยวไปหานะ เดี๋ยวไปหา
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ถามว่าคนน่ะ ไม่ได้สวยทุกวันเหรอ คนนี้ใช่ไหมที่ฝากก๋วยเตี๋ยวไปให้
ใช่ ใช่
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะมาถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปกัน
นะ เดี๋ยวนะ
ขอบคุณนะคะ ขอบลุกเลยขอบคุณนึกถึงด้วย
ก็รู้ ดีใจเขาไม่กล้าเอาไปให้
นึกถึงนึกถึงก็ดีใจมากเลย
ตาเขาไม่กล้าเอาไปให้จะให้พี่เอาจะให้เอาไปให้บอกเอาไปให้เองไม่เป็นไร
มะนาว ทำไมอะคะ
กลัว
นี่ก็เอาอันนี้ไปให้น้อง
ใช่
ค่ะ
วันนั้นเขาก็เอามาให้
ธรรมดาจะมา
เขาใส่บาตร
อ๋อ
เขาอยู่มานานแล้ว
ฮะ
ค่ะนานแล้วอยู่นานมามามาทำนานแล้วหลายปี
เหรอ
จะยี่สิบปีแล้วอะค่ะเขามา
ฮะ
จะยี่สิบปีแล้วค่ะมานานแล้ว
เหรอ โอ้ขนลุกเลย
ขนลุกดีใจดีใจ
เฮ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณที่ดีใจ
ดีใจ
มาร้อยชุดหมดแล้ว ไม่อยากจะคุยนะไม่อยากจะคุยเนี่ยพี่เอ๋ซื้อมะนาวให้ป๊าป๊าเนี่ย
ครับ
อันนี้คือผัดหมี่ใต้ ไม่รู้เรียกชื่อเมนูถูกไหมแบบมันผัดมันผัดหมี่ได้ยังไง มันคือเส้นเล็กของเรา แต่จะบอกว่าสิ่งเนี้ย พี่ที่หน้าวัดนะ เอามาให้ไม่กล้าเอามาให้เองด้วยนะ ให้แฟนเอามาให้ แต่เราก็เลยกิน แล้วเราก็เป็นว่าเราถูกใจสิ่งนี้ เขาเรียกว่าผัดหมี่ แต่ของเราคือเส้นเล็ก <laughs> ยัมมี่อ้าว.